ท่านผู้ชมครับขณะนี้มาถึงสถานีเพาะเลี้ยงพันธุ์สัตว์ป่าช่องกล่ำบน ซึ่งเราจะไปพูดคุยกับหัวหน้าสถานี ท่านจะให้ภาพรวมของสถานีแห่งนี้ว่าประวัติความเป็นมาอย่างไร แล้วก็มีความสำคัญอย่างไรเชิญครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมก็อยู่กับท่านพงษ์ชัยแดงศรีซึ่งท่านก็เป็นหัวหน้าสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าช่องกล่ำบน จะได้มาพูดคุยถึงเรื่องราวเกี่ยวกับสัตว์ป่าสงวน และก็สัตว์ป่าอนุรักษ์ที่นี่กราบสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ท่านหน้าครับก่อนอื่นก็ต้องสอบถามรายละเอียดหรือความชัดเจนระหว่างสัตว์ป่าสงวนกับสัตว์ป่าใกล้สูญพันธุ์
ครับ สัตว์ป่าสงวนเป็นสัตว์ป่าชนิดที่ได้กำหนดไว้ในบัญชีสัตว์ป่าสงวนท้ายพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าพุทธศักราช 2535 ซึ่งได้กำหนดไว้
ครับ
15 ชนิด ได้แก่นกเจ้าฟ้าหญิงสิรินธรนะครับแรดกระสู้ กรูปี ควายป่าละมั่ง นะครับสมัน นะครับเลียงผากวางผานะครับ รวมทั้งนกแต้วแล้วท้องดำนะครับ มีทั้งหมด 15 ชนิด ซึ่งสัตว์ป่าสงวนเนี่ยทางตามพระราชบัญญัติดังกล่าวเนี่ยจะมีข้อห้ามในเรื่องของการห้ามล่าห้ามครอบครองห้ามเพาะพันธุ์อย่างเงี้ยนะครับ สำหรับสัตว์ป่าใกล้สูญพันธุ์นั้น เป็นสัตว์ป่าชนิดที่ทางองค์กรระหว่างประเทศ หรือเช่น IUCN นะครับหรือว่าองค์กรภายในประเทศได้กำหนดสถานภาพ ใกล้จะสูญพันธุ์นะครับ
ครับ
ซึ่งการกำหนดสถานภาพดังกล่าวนี้อาจ จะกำหนดจาก ปัจจัยหลายๆด้าน เช่นจำนวนประชากรที่คงเหลืออยู่ในสภาพธรรมชาติ ขอบเขตการแพร่กระจายของสัตว์ป่าชนิดนั้นๆ หรือว่าอัตราการสืบต่อพันธุ์ตามธรรมชาตินะครับ ซึ่งสถานภาพดังกล่าวนี้จะถูกตีพิมพ์เป็นหนังสือ หรือว่าเอกสารที่สามารถอ้างอิงได้นะครับ
ครับ
ประวัติความเป็นมาของสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าช่องกำบลนะครับ เป็นหน่วยงานที่ตั้งขึ้นเพื่อสนองพระราชสาวนีของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะครับ เนื่องจากเมื่อวันที่ 3 กรกฎาคม พุทธศักราช 2525 นะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ครับ
และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถได้ทรงเสด็จตรวจเยี่ยมโครงการพัฒนาพื้นที่ราบเชิงเขาจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถได้ทรงมีพระราชสาวนีกับคณะทำงานตามโครงการดังกล่าวว่า พื้นที่บริเวณด้านล่างของอ่างเก็บน้ำช่องกำบลเนี่ยมีสภาพเหมาะสม น่าจะทำเป็นแหล่งเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าที่หายากและใกล้จะสูญพันธุ์ กรมป่าไม้โดยกองอนุรักษ์สัตว์ป่าในขณะนั้นจึงได้จัดตั้งสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าขึ้น ปัจจุบันนี้สถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าช่องกำบลอยู่ในสังกัดของสำนักอนุรักษ์สัตว์ป่ากรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชครับ ปัจจุบันเรามีสัตว์ป่าที่เราอยู่ในสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าช่องกำบลนี้ ประมาณ 50 ชนิดจำนวนตัวมากกว่า 1,000 ตัวนะครับ
ครับ
แล้วก็เราปัจจุบันเรามุ่งเน้นเพาะเลี้ยงนกในวงนกเงือกนะครับ ซึ่งเรามีนกเงือกอยู่ทั้งหมด 7 ชนิดจำนวนตัวมากกว่า 100 ตัว แล้วก็ทำการศึกษาการเพาะพันธุ์มาตั้งแต่ปี 2551 นะครับ แล้วก็เราก็ได้ความรู้เพิ่มเติมมาจากอาจารย์พิไลภูลสวัสดิ์นะครับ แล้วก็การศึกษาดูงานที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะครับ
ครับ
ก็ปรับปรุงแล้วก็ได้ผลดีนกในนกแก๊กซึ่งเป็นนกเงือกขนาดเล็ก
ที่นี่ที่สถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าช่องกำบลมีอีกหนึ่งความพิเศษก็คือเป็ดกาซึ่งจะมีความน่ารักแล้วก็เป็นสัตว์ใกล้สูญพันธุ์ด้วยซึ่งจะต้องเรียนให้ท่านหัวหน้าได้พานำชมครับ
ครับยินดีครับ
เป็ดกาใกล้หมดป่าแล้วนะจ๊ะ เป็นคอนเซปต์ที่น่าสนใจมากท่านครับเป็ดกาเนี่ยเป็นสัตว์ประเภทไหนแล้วที่บอกว่าใกล้สูญพันธุ์เนี่ยบ้านเรามีมากน้อยขนาดไหนพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้จากไหนที่เพาะขึ้นที่นี่
ครับจริงๆแล้วเนี่ยเป็ดก่าในธรรมชาติในประเทศไทยเราเนี่ย หาได้ยากจริงๆนะครับเพราะเป็ดชนิดนี้ไม่ได้อยู่ตามหนองน้ำหรือบึงน้ำขนาดใหญ่
ครับ
แต่เป็นเป็ดที่อยู่ริมลำห้วยลำธารในป่าดงดิบหรือป่าดิบเขาเท่านั้นนะเพราะฉะนั้นเขาทำรังตามโพรงไม้นะครับโพรงไม้ริมลำห้วยลำธารดังนั้นสภาพป่าที่เขาจะทำรังวางไข่ได้ก็คือต้องเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์นะครับมีโพรงไม้ขนาดใหญ่ให้เขาปีนขึ้นไปทำรังวางไข่
ครับ
นะครับในหนึ่งรังของเขาอาจจะมีไข่4 ฟองไปจนถึง10 ฟองนะครับเมื่อปีที่ผ่านมาเราได้ลูก จากพ่อแม่พันธุ์เป็ดก่าคอกหนึ่งนี่อยู่ที่12 ตัว Google เป็นลูกเลียงผาเพศเมียที่ถูกยิงจากอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีครับแผลกระสุนที่ลำคอบริเวณลำคอนี้ได้ถูกสัตวแพทย์หญิงที่จังหวัดลพบุรีรักษาจนแผลหายเป็นปกตินะครับแล้วก็มอบให้สถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าช่องกำบลเลี้ยงดูต่อไปนะครับวันที่มาถึงสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าช่องกำบล
ครับ
นะครับก็เป็นลูกเล็กที่ยังไม่อดนมเราใช้ลูกนมวัวแล้วก็ชงเป็นขวดป้อนให้เขา
ครับ ครับ
นะครับก็กินนมอยู่หลายเดือนครับจนเราเปลี่ยนเป็นอาหารซึ่งเป็นอาหารตามที่เขาเคยกินตามธรรมชาตินะครับ
ครับและทุกวันนี้ก็แข็งแรงดีแล้วก็แผลหายเป็นปกติดี
ครับ แข็งแรงดี ครับแผลหายเป็นปกติแล้วตอนนี้โตเต็มวัยแล้ว
ท่านผู้ชมครับนี่คือกรงเลี้ยงละองละมั่งสิ่งที่อยากจะเรียนถามท่านหัวหน้าก็คือความต่างระหว่างละองละมั่งครับ
ครับละองและละมั่งเป็นชื่อสามัญนะครับในภาษาไทยที่เราใช้เรียกกวางป่ากวางชนิดหนึ่งนะครับที่เรียกทั่วไปว่าละมั่งนะครับ
ครับ ครับ
ละมั่งเนี่ยถ้าเป็นตัวเมียจะไม่มีเขานะครับเราเรียกว่าละมั่งถ้าเป็นตัวผู้ถ้าเป็นละมั่งเพศผู้เนี่ยเราจะมีเขาสวยงามเราเรียกว่าละอง สถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าช่องกำบลเนี่ยเราเปิดให้เยี่ยมชม เปิดให้ศึกษาธรรมชาติและสัตว์ป่าเป็นประจำทุกวันนะครับตั้งแต่เวลา
ครับ
8:30 น.นะครับ จนถึง 16:30 น.นะครับทุกวันไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ
ครับ และสุดท้ายก็อยากจะเรียนให้ท่านหัวหน้าได้ฝาก
ครับ
เกี่ยวกับ สถานีหรือฝากเกี่ยวกับการดูแลสัตว์กับท่านผู้ชมด้วยว่าจะมีวิธีการหรือจะมีความรักความเอาใจใส่อย่างไร
ครับเพราะสัตว์ป่าก็เป็นสิ่งมีชีวิตนะครับ
ครับ
ก็ต้องการปัจจัยที่ จำเป็นในการดำรงชีวิต นะครับปัจจัยที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของ ที่อยู่อาศัยนะครับ แหล่งน้ำนะครับแหล่งอาหารนะครับเพราะฉะนั้น จะต้องเริ่มต้นจากการอนุรักษ์ผืนป่า
ครับ
นะครับให้คงสภาพความอุดมสมบูรณ์นะครับเป็นทั้งแหล่งน้ำแหล่งอาหารแหล่งสร้างรังวางไข่ของสัตว์ป่าทุกชนิดนะครับถ้าเราเริ่มต้นตรงนั้นได้ดีนะครับสัตว์ป่าชนิดต่างๆก็จะอยู่อย่างมีความสุขนะครับ
ครับ
ครับ
ฉะนั้นการที่จะดูแลสัตว์ไม่จำเป็นต้องครอบครองแต่ว่าต้องให้เกี่ยวกับหัวใจแล้วก็ความรักต่อสัตว์ทั้งต่อสถานีแล้วก็สัตว์ป่าที่อยู่ตามธรรมชาติวันนี้ผมและทีมงานต้องกราบขอบพระคุณท่านมากครับผม
ครับขอบคุณครับ
ครับ ท่านผู้ชมครับวันนี้เวลาของรายการได้หมดลงแล้วก่อนอื่นต้องขอขอบคุณเรือนแก้วรีสอร์ทจังหวัดสระแก้วและททท.สำนักงานนครนายกที่เอื้อเฟื้อในเรื่องของสถานที่และความสะดวกในการถ่ายรายการในครั้งนี้ท่านผู้ชมครับวันนี้ก่อนจากลาและลาจากกันก็อยากจะฝากคติคำคมซึ่งเป็นธรรมะจากนกเงือกคือความที่มีผัวเดียวเมียเดียวธรรมะจากนกยูงคือความซื่อสัตย์ภักดีแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือธรรมะจากใจคนนั้นคืออะไรท่านผู้ชมต้องลองค้นหาเองวันนี้ผมและรายการขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ